บรรยากาศ อุ้ยดูปลา
ปลานี่เขาไป
เนี่ ยมันอยู่ติดนี่ไงทะเลเนาะ
ลากอวนมาได้ปลานี่ นี่ก็มามันเป็นปลาเลย
โรงเรียนวัดบางชัน
พี่โน้ต
มาตรงศาลา มาตรงเนี้ยท่าเรือเห็นไหม ท่าเรือโอ้โห ตอนนี้น้ำมันลดนะคะน้ำลดลงเยอะเลย เนี่ย น้ำลดโอ้ยบรรยากาศเขา น้ำลดลงคณะเรามาอีกคันแล้ว นู่นไง มาแล้วมาแล้วนี่มาลง อุ้ย บรรยากาศดีดี นี่มาพากันมาชม โรงเรียนขนาดเล็กนะคะโรงวัดบางชันนะคะโรงเรียนวัดบางชันเลย นี่ก็เดินมา
ออกอบต
นี่บรรยากาศนะคะศาลา ประชากร นี่แหละนี่ มาชมบรรยากาศอู้ เนี่ย ได้มาเที่ยวเคเลยค่ะ นี่โรงเรียนสนามเขาวัดบางชันนะคะวัดบางชัน ก็มีคณะอีกชุดหนึ่งนะคะมาสามคันนะคะเรือ ก็กำลังลงมา ขณะนี้เรากำลังเดินเข้าไป ชมบรรยากาศภายในอาคารเรียน ไปดูบริบทของโรงเรียนวัดบางชันนะคะ และทางคณะก็เดินเข้าไป ดูโรงเรียนนะคะว่า และฟังการบรรยายของ คณะท่านผอ.โรงเรียนวัดบางชันนะคะจะบรรยายชีวิตความ เป็นอยู่ของนักเรียนคณะครูที่อยู่ในนี้นะคะว่าเป็นอยู่อย่างไรนะคะ ไปดูบริบทของโรงเรียนนะคะเด็กนักเรียนก็จะมีเด็กเล็กๆนะคะโรงเรียนขนาดเล็กนะคะมีเด็กทั้งโรงเรียนก็ประมาณ26คนนะคะ26คนป.1 ก็1คนป.2 ก็2คนอย่างเงี้ยนะคะก็มีเด็ก น้อยๆแต่ความเป็นอยู่เขาจะอยู่แบบเรียบง่ายนะคะเดี๋ยวจะ มาดู โรงเรียน
เราจะต้องซื้อโมบายนี่ไปติดประตู
<laughs> ใช่ มันสวยเนาะ
ว่าขี้เกียจ
เออเขากำลังสอนเด็กพอดีอ่ะ
อนุบาลค่ะ
มี3คน มี3คน
ทำหน้าที่
เอ้าเด้งว่าไม่มีที่นั่งใช่ มีไหม โอ้โทษจ้าหน่อย อ่ะครูแพทนั่งอ่ะ ข้างหน้า
ดูแลเรื่องการเงินและพัสดุนะครับเรื่องตนีแล้วก็น้องใหม่ล่าสุดคุณครูปฤษดางนะครับเป็นคุณครูวิทยาศาสตร์ตอนนี้ให้ดูแลธุรการอยู่นะครับคุณครูท่านนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนเลือกเองเพราะว่าโดยตำแหน่งเดิมเนี่ยจะเป็นเอกปฐมวัยที่ต้องมาอยู่ที่นี่
ป.1 กี่คน
ไหนยกมือค่ะ
กี่คนคะ โอ้ป.1 1คนป.2 2คนนี่คือโรงเรียนวัดบ้านบางชันใช่ไหมคะ โอเคเลยน่ารักมากเลยค่ะเยี่ยมอ่ะ เยี่ยม เยี่ยมมากเลยน่ารักค่ะ
ระบายสีก็สวย
สวยมากเลยไหนขอดูหน่อย
สวยมากเลย
เอ้ยลายมือสวยด้วยโอเคเดี๋ยวครูกลับก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ